ในย่านเกาลูนตงของฮ่องกงบ่ายวันหนึ่งที่ดูเหมือนธรรมดา รถมินิสีเหลืองจอดอยู่ข้างทาง ที่ปัดน้ำฝนทำงานอย่างบ้าคลั่ง แต่ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีฝนสักหยด กระจกรถปิดสนิท ภายในมีแม่และลูกสาวนั่งอยู่ นิ่งราวกับรูปปั้น พยาบาลเคาะกระจกไม่มีปฏิกิริยา นักดับเพลิงทุบกระจก ทุกอย่างเงียบกริบจนน่าหวาดกลัว ร่างไร้ชีวิตสองร่างนอนพังลงบนที่นั่ง ปริมาณคาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดสูงจนน่าตกใจ ที่แปลกกว่านั้นคือในกระโปรงหลัง มีลูกบอลโยคะที่แฟบลง อุปกรณ์ออกกำลังกายนี้กลายเป็นอาวุธสังหาร ผู้ต้องสงสัยคนแรกของตำรวจ คือสามีของผู้ตายรองศาสตราจารย์ด้านการแพทย์สวีจินชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านพิษวิทยา สวัสดีผู้ชมทุกท่าน คืนนี้เราจะเปิดเผยคดีสุดช็อก ถ้าคุณอยากตามหาความจริงไปกับเรา กดสมัครสมาชิกเลยตอนนี้ ย้อนกลับไปบ่ายวันที่ 22 พฤษภาคม 2015 ที่เกาลูนตงฮ่องกง ใกล้ป้ายรถเมล์หมู่บ้านซิ่ว พยาบาลถังอยู่หลิงเพิ่งเลิกงาน ขณะเดินผ่านรถมินิสีเหลือง เธอสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ ที่ปัดน้ำฝนทำงานไม่หยุด แต่ท้องฟ้าไม่มีฝนสักหยด เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ กระจกปิดแน่น ภายในมีผู้หญิงสองคน เด็กสาวคนหนึ่ง ศีรษะพิงกระจกราวกับหลับ อีกคนเป็นหญิงวัยกลางคน ศีรษะเอียงไปด้านหลัง ท่านั่งแข็งทื่อ ถังอยู่หลิงขมวดคิ้ว รู้สึกถึงความผิดปกติ แต่ไม่ได้คิดมาก นึกว่าพวกเธอแค่เหนื่อยและพักผ่อน จึงเดินกลับบ้านต่อ 20 นาทีต่อมา ถังยูหลิงเปลี่ยนชุดออกกำลังกาย เตรียมออกไปวิ่ง เมื่อผ่านรถคันนั้นอีกครั้ง มันยังจอดอยู่ที่เดิม ท่านั่งของทั้งสอง เหมือนเดิมแป๊ะ ไม่ขยับเลยสักนิด หัวใจเธอเต้นแรง ความรู้สึกไม่ดีผุดขึ้นมา เธอรวบรวมความกล้า เดินไปเคาะกระจก เคาะอยู่นาน 20 วินาที แต่ในรถไม่มีปฏิกิริยา เธอลองดึงประตู พบว่าถูกล็อก สัญชาตญาณพยาบาลบอกว่า สถานการณ์นี้ไม่ปกติ เธอโทรแจ้ง 999 ทันที ไม่ถึง 15 นาที รถตำรวจรถพยาบาลและรถดับเพลิง มาถึงที่เกิดเหตุ นักดับเพลิงงัดกระจก ช่วยผู้หญิงทั้งสองออกมา แต่ร่างของพวกเธอเย็นเฉียบ ไร้วี่แววของชีวิต ตำรวจยืนยัน ผู้เสียชีวิตคือหวงซิ่วฟินวัย 47 ปี และลูกสาววัย 16 ปีสวีลี่หลิง สาเหตุการตาย คือพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์รุนแรง ปริมาณในเลือดสูงถึง 50% และ 41% เวลาเสียชีวิต คาดว่าประมาณบ่ายสอง ตำรวจปิดกั้นพื้นที่ ในกระโปรงหลังรถ พบลูกบอลโยคะที่แฟบ ถุงผ้าสีแดงขาวน้ำเงิน และของกระจุกกระจิก สิ่งของเหล่านี้ดูธรรมดา แต่ลูกบอลโยคะที่แฟบทำให้ตำรวจรู้สึกแปลก เบื้องต้นพวกเขาสงสัย คาร์บอนมอนอกไซด์อาจมาจากตัวรถ เช่นเครื่องยนต์ขัดข้อง ทำให้ก๊าซไอเสียรั่ว รถมินิคันนี้ เพิ่งเข้าศูนย์ซ่อมเมื่อไม่กี่วันก่อน อาจมีปัญหาจากการซ่อม เพื่อหาความจริง ตำรวจส่งรถไปตรวจที่สำนักงานใหญ่ของ BMW พร้อมตรวจสอบสิ่งของในรถ ลูกบอลโยคะถูกพักไว้ก่อน เพราะใครจะคิด ว่าอุปกรณ์ออกกำลังกาย จะเกี่ยวข้องกับก๊าซพิษ แต่ไม่นาน ข่าวช็อกก็มาถึง สามีของหวงซิ่วฟิน คือรองศาสตราจารย์จากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกง สวีจินชาน นักวิชาการชั้นนำ เชี่ยวชาญด้านยาสลบและพิษวิทยา ตอนเกิดเหตุ เขากำลังผ่าตัดที่โรงพยาบาลปรินซ์ออฟเวล เมื่อตำรวจแจ้งให้เขาไปโรงพยาบาล เขาเห็นศพภรรยาและลูกสาว กอดร่างลูกสาวร้องไห้ น้ำตาไหลพร่ามัว ดูเหมือนชายที่พังทลายด้วยความโศก แต่ตำรวจจับได้ ถึงแววตาที่ซ่อนความซับซ้อน รายงานชันสูตรออกมา คดียิ่งซับซ้อน สาเหตุการตายจากคาร์บอนมอนอกไซด์ชัดเจน แต่แหล่งที่มาของก๊าซยังเป็นปริศนา ตำรวจเริ่มสงสัย ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการฆาตกรรมที่วางแผนมา พวกเขามองไปที่สวีจินชาน คนที่มีความรู้ และอาจมีแรงจูงใจ ย้อนมองชีวิตแต่งงานของสวีจินชานและหวงซิ่วฟิน สวีจินชาน วัย 50 ปี ชาวมาเลเซีย จบจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยลอนดอนปี 1988 ระหว่างฝึกงานที่โรงพยาบาล พบหวงซิ่วฟินชาวมาเลเซียเช่นกัน ทั้งคู่ตกหลุมรัก แต่งงานในปี 1992 ย้ายมาฮ่องกงในปี 1997 มีลูกสามหญิงหนึ่งชาย ภายนอก พวกเขาเป็นครอบครัวตัวอย่าง สวีจินชานประสบความสำเร็จ เป็นทั้งรองศาสตราจารย์ และแพทย์อาวุโสกิตติมศักดิ์ที่โรงพยาบาลปรินซ์ออฟเวล หวงซิ่วฟินทำงานในวงการการเงิน รายได้สูง ทั้งคู่มีทรัพย์สิน มูลค่า 50-60 ล้านเหรียญฮ่องกง แต่เบื้องหลังความหรูหรา รอยร้าวในชีวิตแต่งงานเริ่มปรากฏ งานเลี้ยงเพื่อนในปี 2013 จุดชนวนปัญหา มีคนกล่าวถึง สวีจินชานและนักศึกษาของเขาลีหยงยี่ ดูสนิทเกินควร ลีหยงยี่ วัย 34 ปี ชาวมาเลเซีย นักศึกษาปริญญาเอกด้านยาสลบ ผลงานดีเด่น ได้รับความชื่นชมจากสวีจินชาน ทั้งคู่ร่วมเขียนบทความ ทำโปรเจกต์วิจัย หลี่หยงยี่ถึงขั้นมาที่บ้าน ช่วยสอนพิเศษให้ลูกๆ ความสนิทนี้ทำให้หวงซิ่วฟินสงสัย จากนั้น เธอเริ่มจับตาการเคลื่อนไหวของสามี พบว่าสวีจินชานและหลี่หยงยี่ ติดต่อกันบ่อย ถึงขั้นเดินทางไปด้วยกัน จากการสืบสวน ทั้งคู่เดินทางด้วยกัน 8 ครั้ง ครั้งสุดท้าย คือ 3 เดือนหลังเหตุการณ์ อารมณ์ของหวงซิ่วฟิน เริ่มแย่ลง เธอถูกวินิจฉัยว่า เป็นโรคซึมเศร้าและวิตกกังวลระดับปานกลาง ในปี 2014 เธอขอหย่า แต่ปัญหาการแบ่งทรัพย์สินและการเลี้ยงลูกทำให้ตกลงกันไม่ได้ สุดท้ายเลือกอยู่ด้วยกันต่อ หวงซิ่วฟินหันไปช้อปปิ้งอย่างบ้าคลั่ง เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่า ส่วนสวีจินชาน ยิ่งปล่อยตัวในความสัมพันธ์นอกสมรส ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ตำรวจสงสัย ว่าสวีจินชานอาจวางแผนฆาตกรรม เพื่อกำจัดภรรยา และครอบครองทรัพย์สิน แต่แค่แรงจูงใจไม่พอ พวกเขาต้องหาแหล่งที่มาของคาร์บอนมอนอกไซด์และหลักฐานว่ามันเข้าไปในรถได้อย่างไร 6 เดือนต่อมา รายงานจาก BMW ออกมา ผลลัพธ์น่าประหลาดใจ รถไม่มีข้อบกพร่อง คาร์บอนมอนอกไซด์ไม่ได้มาจากเครื่องยนต์ คดีถูกกำหนดเป็นการฆาตกรรม ความสงสัยในตัวสวีจินชาน ยิ่งหนักขึ้น ตำรวจตรวจสิ่งของในรถอีกครั้ง คราวนี้ พวกเขาให้ความสนใจกับลูกบอลโยคะที่แฟบ รายละเอียดสำคัญปรากฏ จุกลมของลูกบอลโยคะหายไป ตำรวจค้นทั้งรถ ไม่พบจุกลม หรือสิ่งใดที่ปิดรูได้ พวกเขาเริ่มสงสัย ว่าคาร์บอนมอนอกไซด์อาจรั่วจากลูกบอลโยคะ ลูกบอลถูกส่งไปตรวจในห้องปฏิบัติการ แต่นานเกินไป ตรวจไม่พบก๊าซพิษหลงเหลือ คดีติดขัดอีกครั้ง ตำรวจไม่ยอมแพ้ พวกเขาหันไปสืบแหล่งที่มาของคาร์บอนมอนอกไซด์ในฮ่องกงตอนนั้น การซื้อคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่ถูกควบคุมเข้มงวด ตำรวจต้องตรวจสอบผู้จำหน่ายทีละราย ตรวจสอบบันทึก ในที่สุด เบาะแสสำคัญปรากฏ 1 สัปดาห์ก่อนเหตุ ศาสตราจารย์โจจากมหาวิทยาลัยจีนแห่งฮ่องกง ซื้อคาร์บอนมอนอกไซด์1ชุด ตำรวจสอบถามโจคำตอบของเขาทำให้ปริศนาคดีชัดเจนขึ้น โจบอกว่า คาร์บอนมอนอกไซด์ชุดนี้ เขาซื้อตามคำสั่งของสวีจินชาน เพื่อใช้ในห้องปฏิบัติการ แต่เขาไม่รู้จุดประสงค์ที่แท้จริง ที่สำคัญกว่านั้น เขาเห็นกับตา ว่าสวีจินชานเติมคาร์บอนมอนอกไซด์ลงในลูกบอลโยคะ 2 วันก่อนเหตุ และนำมันออกไป สวีจินชานอ้างว่า เพื่อให้เพื่อนตรวจสอบความบริสุทธิ์ของก๊าซคำอธิบายนี้ เต็มไปด้วยช่องโหว่ตำรวจเกือบแน่ใจว่าสวีจินชานคือผู้บงการ คืนวันที่ 12 พฤษภาคม 2016 ตำรวจไปที่สำนักงานของสวีจินชาน เมื่อเห็นตำรวจ เขาดูสงบอย่างผิดปกติ ถึงขั้นถามความคืบหน้าคดี ตำรวจอ่านหมายจับ ถาม2คำถามคม คุณเคยใส่คาร์บอนมอนอกไซด์ในลูกบอลโยคะหรือไม่ ทำไมลูกบอลโยคะถึงอยู่ในรถ คำตอบของสวีจินชาน น่าตกใจ เขายอมรับ ว่านำคาร์บอนมอนอกไซด์กลับบ้าน แต่เพื่อกำจัดหนู บ้านมีหนูระบาด เขาจะปล่อยก๊าซลงท่อระบายน้ำเพื่อป้องกันหนู ส่วนลูกบอลโยคะในรถ เขาคาดว่า ลูกสาวสวีลี่หลิง อาจฆ่าตัวตายจากความกดดัน และทำให้แม่เสียชีวิตไปด้วย คำอธิบายนี้ ฟังดูเหลวไหล ตำรวจค้นห้องทำงานของเขา พบจุกลมลูกบอลโยคะ ตรงกับลูกบอลในรถ ที่น่าสงสัยกว่านั้น พบเครื่องตรวจจับคาร์บอนมอนอกไซด์2เครื่อง เมื่อเผชิญหลักฐาน สวีจินชานยอมรับว่านำลูกบอลโยคะที่มีก๊าซพิษกลับบ้าน แต่ยืนยันว่าไม่ได้ใส่ในรถ เขายังบอกว่า วันก่อนเกิดเหตุ เขาวางลูกบอลไว้ในห้องออกกำลังกาย และเตือนลูกสาว ว่าลูกบอลมีก๊าซพิษ ห้ามแตะเด็ดขาด แต่ตำรวจตั้งคำถาม ในฐานะผู้เชี่ยวชาญพิษวิทยา สวีจินชานต้องรู้ ถึงอันตรายของคาร์บอนมอนอกไซด์ การใช้กำจัดหนู ไม่สมเหตุสมผล ยิ่งกว่านั้น ปริมาณที่เขานำกลับบ้าน มากพอถึงตาย ไม่ใช่ปริมาณกำจัดหนู ที่แปลกกว่านั้น ถ้าเขาไม่ผิด ทำไมไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก แต่เงียบมาครึ่งปี สวีจินชานตอบว่า เขากลัวผลที่ตามมา กังวลว่าจะกระทบเพื่อนร่วมงาน และกลัวว่าถ้าถูกจับ จะไม่มีใครดูแลลูกๆ เขาบอกว่า ตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ เขาจึงเลือกเงียบ ถึงตำรวจจะมีหลักฐานสำคัญ แต่คำถามยังไม่คลาย วันเกิดเหตุ ใครเอาลูกบอลโยคะใส่ในรถ เพราะขาดหลักฐานโดยตรง ตำรวจปล่อยตัวสวีจินชาน แต่ยังสืบต่อ ติดต่อแม่บ้านและลูกสาวคนโตสวีเหมยหลิง พบว่า สวีจินชานและหวงซิ่วฟิน ทะเลาะเรื่องทรัพย์สินบ่อยครั้ง หวงซิ่วฟินต้องการแบ่งครึ่ง แต่สวีจินชานยอมให้แค่1 ใน 6 ยิ่งเพิ่มความสงสัย ว่าแรงจูงใจของสวีจินชาน ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาว แต่ยังมีเรื่องทรัพย์สินมหาศาล วันที่ 11 กันยายน 2017 2 ปีหลังเหตุ ตำรวจจับกุมสวีจินชานอีกครั้ง ตั้งข้อหาฆาตกรรม2กระทง วันที่ 22 สิงหาคม 2018 คดีขึ้นศาลสูงฮ่องกง ฝ่ายโจทก์และจำเลยปะทะกันอย่างดุเดือด ฝ่ายโจทก์เริ่มก่อน ชี้ว่าชีวิตแต่งงานของสวีจินชาน พังทลายมานาน เขากับหวงซิ่วฟินเย็นชาต่อกัน แต่สนิทกับหลี่หยงยี่ ความขัดแย้งนี้ ทำให้เขาคิดกำจัดภรรยา ยิ่งกว่านั้น การตายของหวงซิ่วฟิน จะทำให้เขาได้ทรัพย์สินทั้งหมด แรงจูงใจชัดเจน ฝ่ายโจทก์เน้นที่ลูกบอลโยคะ เชื่อว่าสวีจินชานใช้ความรู้ จัดหาคาร์บอนมอนอกไซด์อ้างกำจัดหนูเพื่อนำกลับบ้าน แต่แม่บ้านยืนยัน บ้านไม่มีหนู ข้ออ้างนี้ไม่สมเหตุสมผล ฝ่ายโจทก์คาดว่า วันก่อนเกิดเหตุ สวีจินชานนำลูกบอลกลับบ้าน วันรุ่งขึ้น แอบใส่ในรถ ดึงจุกลมออก แล้วจากไปอย่างเนียน จุกลมที่พบในห้องทำงาน ยิ่งตอกย้ำ ส่วนเรื่องลูกสาวฆ่าตัวตาย ฝ่ายโจทก์ปฏิเสธ สวีลี่หลิงวันนั้น ยังวางแผนอนาคตกับเพื่อน ดูมีชีวิตชีวา ไม่มีเหตุผลฆ่าตัวตาย และยิ่งไม่มีเหตุผล พาแม่ตายไปด้วย ฝ่ายโจทก์เชื่อ เป้าหมายจริงคือหวงซิ่วฟิน ลูกสาวเป็นเหยื่อโดยบังเอิญ ฝ่ายโจทก์สรุป คนที่รู้ว่าลูกบอลมีพิษ มีแค่สวีจินชาและลูกสาว เมื่อตัดประเด็นลูกสาวฆ่าตัวตาย ฆาตกรต้องเป็นสวีจินชาน ฝ่ายจำเลยโต้กลับ ยอมรับว่าชีวิตแต่งงานมีปัญหา แต่สวีจินชานไม่เคยขอหย่า พยายามรักษาครอบครัว หวงซิ่วฟินยอมรับสถานการณ์ ทั้งคู่ใช้ชีวิตปกติ เขาไม่มีเหตุผลฆ่าภรรยา เรื่องทรัพย์สิน ฝ่ายจำเลยชี้ สวีจินชานใช้เงินครอบครัวได้อิสระ ไม่จำเป็นต้องฆ่าเพื่อครอบครอง ส่วนลูกบอลโยคะ ฝ่ายจำเลยอ้าง สวีจินชานใช้เพื่อวิจัยออกซิเจนบำบัด ถึงวิธีไม่รัดกุม แต่มีจุดประสงค์ทางวิชาการ เรื่องกำจัดหนู เป็นความผิดพลาดที่ประเมินความเสี่ยงต่ำ ส่วนจุกลม ฝ่ายจำเลยย้ำ ตำรวจตรวจสิ่งของในรถ ครึ่งปีหลังเหตุ ความสมบูรณ์ของหลักฐานไม่แน่นอน จุกลมในห้องทำงาน อาจเป็นของสำรอง บ้านสวีจินชานมีลูกบอลโยคะหลายลูก ฝ่ายจำเลยวิเคราะห์ไทม์ไลน์หวงซิ่วฟินและลูกสาว ออกจากบ้านบ่าย 2 ขับรถ 7 นาที จอดเพราะพิษจากก๊าซ แสดงว่าก๊าซเข้มข้นมาก ลูกบอลน่าจะถูกใส่ในรถก่อนขึ้นรถไม่นาน แต่สวีจินชานออกจากบ้าน ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 1 บ่ายโมงครึ่งต้องไปบรรยาย ตอนเกิดเหตุอยู่ที่มหาวิทยาลัย ไม่มีเวลาก่อเหตุ ส่วนลูกสาว ฝ่ายจำเลยคาด สวีลี่หลิงอาจเครียดจากเรียน หรือทะเลาะกับแม่ทำให้คิดสั้น เธอรู้ว่าลูกบอลมีพิษ อาจใช้ผิดพลาดจนเกิดโศกนาฏกรรม ฝ่ายจำเลยสรุป ฝ่ายโจทก์มีแต่การคาดเดา ไม่มีหลักฐานชี้ชัด ว่าสวีจินชานเป็นฆาตกร การตัดสินของคณะลูกขุน กลายเป็นจุดชี้ขาด ผู้พิพากษาแนะนำเตือนว่าฝ่ายโจทก์เชื่อ จุกลมถูกดึงออกโดยเจตนา ตัดความเป็นไปได้ที่แม่ลูกใส่ลูกบอลเอง แต่แรงจูงใจและความรู้ ไม่เพียงพอให้ตัดสินว่ามีความผิด หากมีข้อสงสัยสมเหตุสมผล ต้องตัดสินว่าไม่มีความผิด หลังถกเถียงดุเดือด คณะลูกขุน 9 คน ลงมติ 9-0 ว่าสวีจินชานมีความผิด วันที่ 19 กันยายน 2018 เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต คดีดูเหมือนจบลง สวีจินชานถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่ความจริงง่ายขนาดนั้นจริงหรือ ศาสตราจารย์แพทย์ จะใช้ลูกบอลโยคะฆ่าภรรยาและลูก ด้วยวิธีแปลกประหลาดขนาดนี้จริงหรือ หรือมีอะไรซ่อนอยู่ เราจะขุดลึกลงไป ดูว่าคดีลูกบอลโยคะสังหาร 5 ปีต่อมา มีการพลิกผันช็อกอย่างไร ชะตากรรมของสวีจินชาน จะได้อิสรภาพ หรือจมลงในเหวอีกครั้ง เดือนกันยายน 2018 สวีจินชานยืนกลางศาล ได้ยินคำตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เขาก้มหน้า แต่แววตาเหมือนไม่ยอมจำนน เขายืนยันว่าไร้ความผิด จากนั้น เขาเริ่มการอุทธรณ์อันยาวนาน ครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกปฏิเสธ แต่เขาไม่ยอมแพ้ จนในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2023 ศาลฎีกามีข่าวใหญ่ คำตัดสินเดิมถูกยกเลิก คดีถูกส่งกลับไปพิจารณาใหม่ เกิดอะไรขึ้น อะไรทำให้คดีที่ดูแน่นอน กลับคลุมเครือ มาดูเหตุผลที่สวีจินชานอุทธรณ์สำเร็จ ศาลฎีกาพบช่องโหว่3ประการในคำตัดสินเดิม ประการแรก คือจุกลมที่หายไปอย่างลึกลับ ฝ่ายโจทก์ยืนยัน จุกลมถูกดึงออกโดยเจตนา เพื่อสรุปว่า หวงซิ่วฟินและลูกสาว ไม่มีทางใส่ลูกบอลเอง แต่ศาลฎีกาชี้ ข้อสันนิษฐานนี้มีปัญหา ตำรวจตรวจสิ่งของในรถ ครึ่งปีหลังเหตุ รถมินิสีเหลือง ถูกเคลื่อนย้ายหลายครั้ง สภาพหลักฐานดั้งเดิม ไม่สามารถรับประกัน ยิ่งกว่านั้น จุกลมที่พบในห้องทำงาน อาจเป็นของสำรอง บ้านสวีจินชานมีลูกบอลโยคะหลายลูก ใครจะยืนยัน ว่าจุกลมนั้นต้องเป็นของลูกบอลในรถ ผู้พิพากษาเดิม ไม่ได้เตือนคณะลูกขุน ว่าการหายไปของจุกลมอาจมีคำอธิบายอื่น ทำให้ความยุติธรรมของคำตัดสินน่าสงสัย ช่องโหว่ที่2คือตันกาการตัดความเป็นไปได้ของฝ่ายโจทก์ ฝ่ายโจทก์สรุป คนที่รู้ว่าลูกบอลมีพิษ มีแค่สวีจินชาและลูกสาว เมื่อลูกสาวไม่น่าจะฆ่าตัวตาย ฆาตกรต้องเป็นสวีจินชาน แต่ศาลฎีกาคิด ว่าตันกะนี้ผิวเผินเกินไป มันขึ้นอยู่กับสมมติฐาน ว่าจุกลมถูกดึงออกโดยเจตนา ถ้าสมมติฐานนี้ไม่มั่นคง การตัดความเป็นไปได้ของลูกสาว ก็ไม่สมเหตุสมผล ห่วงโซ่หลักฐาน เหมือนตาข่ายที่ฉีกขาด เต็มไปด้วยช่องโหว่ ปัญหาที่ 3 คือข้อถกเถียงเรื่องไทม์ไลน์ วันเกิดเหตุ หวงซิ่วฟินและสวีลี่หลิง ออกจากบ้านบ่าย 2 ขับรถ 7 นาที ระยะทาง 1.4 กิโลเมตร แล้วจอดเพราะพิษจากก๊าซ แสดงว่าก๊าซเข้มข้นมาก ลูกบอลน่าจะถูกใส่ในรถก่อนขึ้นรถไม่นาน ฝ่ายจำเลยชี้ สวีจินชานออกจากบ้าน ตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 1 บ่ายโมงครึ่ง ต้องไปบรรยายที่มหาวิทยาลัย ตอนเกิดเหตุอยู่ที่โรงเรียน ไม่มีเวลาก่อเหตุ แต่ผู้พิพากษาเดิม ไม่ได้ให้คณะลูกขุน ประเมินประเด็นนี้อย่างเต็มที่ ทำให้ข้อโต้แย้งของฝ่ายจำเลย ถูกละเลยจากปัญหาด้านกระบวนการ ศาลฎีกาคิด ว่าคำตัดสินเดิมไม่ยุติธรรม จึงยกเลิกคำตัดสิน ส่งคดีกลับไปพิจารณาใหม่ การตัดสินนี้ ทำให้ฮ่องกงแตกตื่น บางคนคิดสวีจินชานฉวยช่องโหว่ของกระบวนการยุติธรรม บางคนสงสัย ว่าความจริงของคดี อาจซับซ้อนกว่าที่คิด มาถึงเดือนธันวาคม 2024 คดีที่ดังไปทั่วฮ่องกง ขึ้นศาลอีกครั้ง ในห้องพิจารณาคดี ฝ่ายโจทก์และจำเลย ต่อสู้กันอีกรอบ บรรยากาศตึงเครียด ชะตากรรมของสวีจินชาน จะถูกเขียนใหม่ ฝ่ายโจทก์ฉลาดขึ้น ปรับกลยุทธ์ ไม่ยึดติดกับประเด็นจุกลม แต่เน้น2ประเด็นหลัก ประการแรก ข้ออ้างกำจัดหนูของสวีจินชาน เป็นเรื่องหลอกลวง เป้าหมายคือฆาตกรรม พวกเขาชี้ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญพิษวิทยา สวีจินชานต้องรู้ ถึงอันตรายของคาร์บอนมอนอกไซด์ การใช้กำจัดหนู ไม่สมเหตุสมผล และปริมาณมากเกิน สามารถฆ่าคนได้หลายคน ประการที่2ชีวิตแต่งงานของสวีจินชานและหวงซิ่วฟิน พังทลาย ทั้งคู่ทะเลาะเรื่องการแบ่งทรัพย์สิน หวงซิ่วฟินต้องการครึ่งหนึ่ง สวีจินชานยอมให้แค่1 ใน 6 ทรัพย์สินมูลค่าหลายสิบล้าน กลายเป็นแรงจูงใจฆ่าภรรยา ฝ่ายโจทก์เพิ่มหลักฐานใหม่ เพื่อนของหวงซิ่วฟินให้การ ว่าเธอกังวลว่าสามีอาจทำร้ายเธอ รายละเอียดนี้ ทำให้ข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์แข็งแกร่ง กลยุทธ์ของฝ่ายจำเลย น่าประหลาดใจ สวีจินชานเลือกไม่ใช้ทนาย แก้ต่างด้วยตัวเอง เขายืนในศาล พูดอย่างมั่นใจ ยอมรับความสัมพันธ์นอกสมรส ยอมรับว่า เริ่มคบกับหลี่หยงยี่ตั้งแต่ปี 2007 แต่ยืนยัน ว่าความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้ทำลายครอบครัว กลับสร้างสมดุลแปลกๆ เขาอ้างว่าเขากับหลี่หยงยี่เป็นความสัมพันธ์ทางกาย แต่กับหวงซิ่วฟินเป็นความผูกพันทางใจ เขาเปิดเผยรายละเอียดช็อก ว่าหวงซิ่วฟินและหลี่หยงยี่ เคยพบกันและกอดคืนดี ยอมรับการใช้ชีวิต3คนเพื่อพิสูจน์ความกลมกลืน สวีจินชานยกตัวอย่างซึ้งใจ หวงซิ่วฟินชอบทำอาหาร เขาปรับปรุงครัวให้เธอ หวงซิ่วฟินชอบปลูกดอกไม้ เขาสร้างสวนให้เธอ เขาถามคณะลูกขุน ถ้าผมมีความสุขขนาดนี้ทำไมต้องทำลายทุกอย่าง เรื่องทรัพย์สิน เขาย้ำ ว่ารายได้ของหวงซิ่วฟินสูงกว่าเขา ทรัพย์สินของทั้งคู่ เขาใช้ได้อิสระ ไม่มีเหตุผลฆ่าภรรยา สวีจินชานยื่นอีเมล เวลา 13:17 น.วันเกิดเหตุ ยืนยันว่า เขาอยู่ที่สำนักงาน ส่งอีเมลจากคอมพิวเตอร์ พิสูจน์ว่าเขาไม่มีเวลาก่อเหตุ แต่ฝ่ายโจทก์โต้ทันที ชี้ว่าอีเมลนั้น อาจส่งจากโทรศัพท์ หรือคอมพิวเตอร์ที่บ้าน ยิ่งกว่านั้นคำบอกเล่ากิจวัตรของสวีจินชาน ขัดแย้งกัน แรกบอกว่าไปบรรยาย ต่อมาบอกว่าอยู่ในสำนักงาน ฝ่ายโจทก์คิด ว่าเขาพยายามสร้างหลักฐาน ผู้พิพากษาครั้งนี้ เรียนรู้จากเดิม แนะนำคณะลูกขุนอย่างระวัง ทบทวนมุมมองของทั้งสองฝ่าย เน้นว่าต้องประเมิน ความน่าเชื่อถือของหลักฐาน เขายกคำพูดของเชอร์ล็อกโฮมเมื่อตัดทุกสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เหลือ ถึงจะดูไม่น่าเชื่อ ก็คือความจริงคำพูดนี้ จุดประกายการถกเถียง คณะลูกขุน7 คน หารือในห้องลับ3 ชั่วโมง วิเคราะห์หลักฐาน ชั่งน้ำหนักข้อโต้แย้ง ในที่สุด ลงมติ 7-0 ว่าสวีจินชาน มีความผิดในข้อหาฆาตกรรม2กระทง วันที่ 14 มกราคม 2025 เวลา 11:30 น.ศาลตัดสินอย่างเป็นทางการ สวีจินชานถูกจำคุกตลอดชีวิตอีกครั้ง คดีนี้ทิ้งคำถามมากมาย บางคนคิด สวีจินชานสมควรได้รับโทษ เขาใช้ความรู้ วางแผนอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ แต่ประเมินกระบวนการยุติธรรมต่ำไป บางคนรู้สึกว่าห่วงโซ่หลักฐานยังไม่สมบูรณ์ การหายไปของจุกลม ข้อถกเถียงเรื่องไทม์ไลน์อาจซ่อนความจริงอื่น คุณคิดอย่างไร เชิญแสดงความเห็นมาแลกเปลี่ยนกัน ว่าคดีลูกบอลโยคะสังหาร ยังมีปริศนาอะไร เรื่องราวลึกลับวันนี้จบลงแล้ว ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์และติดตาม เจอกันใหม่ในตอนหน้า